สวัสดีครับ ผมช่างสุไลมานนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบน้ำรั่วใต้บ้านกันนะครับ ก่อนอื่น เรามาดูที่มิเตอร์ก่อนเลยครับ มิเตอร์หมุนไวมากครับ การตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ให้ไปดูที่แทงน้ำครับ มาดูกันเลย บ้านหลังนี้เป็นแทงใต้ดินนะครับ การตรวจสอบเบื้องต้นคือ เราต้องทำการปิดลูกลอย ถ้าบ้านไหนมีวาล์วคือปิดวาล์วครับ แต่หลังนี้คือไม่มีวาล์วแล้วก็เลยต้องทำการดึงลูกลอยขึ้นมา หลังจากที่ดึงลูกลอยแล้ว ปกติแล้วมิเตอร์ต้องหยุด ถ้ามิเตอร์ไม่หยุดนั่นแสดงว่ามีจุดรั่วแน่นอนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าท่อรั่วแน่นอนเสร็จปุ๊บ เราทำการตรวจสอบโดยการจุดสังเกตจุดล่อแหลมต่างๆครับ จุดล่อแหลมต่างๆนะครับ คือหนึ่งพื้นทรุด สองคือมีความชื้นจากดินขึ้นมานะครับ อย่างนี้ อันนี้คือพื้นทรุดนะครับ ดินทรุดลงไป แต่ตรงนี้คือหลังจากที่ฟังเสียงแล้วคือไม่มีเสียงอะไรเลยครับ มาดูแนวท่อตามจุดต่างๆนะครับ เครื่องฟังเสียงนะครับ ไม่ใช่ เสียงน้ำผ่านเฉยๆครับ แถวนี้มีเสียงดังมากครับ แถวนี้มีเสียงดังมาก อ่ะ จุดนี้ครับ มาเรามาฟังเสียงกันนะครับ เสียงแรงมากครับ คือแค่นี้ พอไป เดี๋ยว เลย มันคือแนวท่อนะครับแนวท่อที่วิ่งขึ้นมาที่ตัวนี้ อ่า